สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงแล้วรอลุงหมูเตรียมตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไลฟ์รอเพื่อนสมาชิกก่อนกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงลูกนี้นะครับ ลูกแรกของปี 2564 นะครับ เป็นทุเรียนจากสวนจันทวิสูตรนะครับก็ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คุณรัฐนะครับสวนจันทวิสูตรนะโทรมาบอกผมว่า มาเอามูซังคิงได้แล้วนะมาเอามูซังคิงได้แล้วนะครับผมก็บอก ผมก็หาเวลาไปกันนะครับไปพอดีก็ ไปเอาลูกทุเรียนก็เจอคุณลุงพอดีนะคุณลุงบักแก้วพอดีนะครับก็คุณลุงก็ หยิบมาให้นะครับเพราะว่าคุณรัฐ เตรียมไว้ให้ที่บ้านนะครับเตรียมไว้ให้ที่บ้าน ก็เข้าไปที่สวนมานะครับ เดี๋ยวถ่ายตูดให้ดูเลยนี่นะครับสตาร์กับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงนะครับ ตัวสตาร์แบบนี้นะครับตัวสตาร์แบบนี้นะครับ รอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับระหว่างลุงหมูเตรียมตัวใส่ถุงมือนะครับพร้อมนิดนึงนะลุงหมูตัดผมมาแล้วนะวันนี้นะ <laughs> ลุงหมูตัดผม เดี๋ยวรอกันนิดนึงกับเพื่อนสมาชิกตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ผมให้ดูนะคือความเป็นสตาร์นะครับ ตอนนี้มูซังคิงบ้านเราเนี่ยครับได้รับกระแสนิยม การปลูกเยอะมากนะครับปีนี้ก็ ผมไม่อิงจากที่ไหนอิงจากที่เราเนี่ยนะครับก็เพื่อนสมาชิกก็มาปลูกกันเยอะนะครับ นี่ให้ดูนี่ครับมูซังคิง จันทบุรี เหมาซันหว่องนะครับหรือมูซังคิงบ้านเราเนี่ยนะครับ จากสวนจันทวิสูตรนะครับผม ลูกนี้นะครับ นี่นะเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกของปีเลยนะครับของสวนจันทวิสูตรนะครับก็เราก็เป็นอยู่หนึ่งในนั้นนะครับที่ได้รับ เกียรติให้ชิมก่อน นะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อกับสวนนี้นะครับก็ต้องใช้คำว่าไวนิดนึงนะ เขาเปิดจอไม่กี่นาทีเขาก็หมดแล้วนะครับ <laughs> จริงๆใช้เป็นแบบระดับ เซเลบเลยนะเปิด แป๊บเดียวจริงนะครับแป๊บเดียวปิดเลยนะแบบเร็วมากนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างรอนิดนึงนะครับเพื่อโอ้วันนี้มาเป็น100 กว่าท่านเลยนะ100 กว่าท่าน112 ท่านเลยนะมูซันคิงนี่ได้รับความสนใจนะ ก็ต้องบอกก่อนนิดนะครับว่าลูกนี้ก็ยังกินไม่ออกนะ
ยังกินไม่ออกยังหามอยู่ฮะ
ยังห่ามนิดๆนะเพราะว่าก็ตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะโบโบนิดนึงครับลุงโบโบนิดนึง อยู่ทรงนี้อยู่ทรงนี้
พอไปได้แล้วนิ่มแล้ว
อยู่ทรงนี้นะครับ
แต่ยังฉีกไม่ได้ครับต้องชำแหละภูครับ
โอ้ 140 ท่านละ150 ท่านแล้วนะครับตอนนี้
ต้องชำแหละภูครับ
ลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิก155 ท่าน
ครับสวัสดีครับผมหมูครับวันนี้จะมาดูเนื้อมูซันคิง
160 ท่านละ ลุงหมูพูดดังนิดนึงนะ
มาดูทุเรียนเนื้อทุเรียนมูซันคิงกันครับ
จากสวนจันทวิสูตรครับ
ของจันทร์เราครับจังหวัดจันทร์
มูซันคิงภาคตะวันออกนะครับมูซันคิงภาคตะวันออกนะครับจากสวนจันทวิสูตร ก็เดี๋ยวชำแหละกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยครับว่ากินก่อนเลย กินก่อนเลยครับ หลายๆท่านที่ได้รูปไปเลยครับถ่ายรูปนะแต่เราต้องไลค์นะครับกินไม่ได้กินเฉยๆไม่ได้ครับต้องโชว์ด้วยต้องไลค์โชว์ด้วยนะครับ เพื่อสมาชิกได้รู้ว่าเอ้ยเรากินแล้วสวัสดีพี่สุวรรณสวัสดีครับผม พี่สุวรรณบอกหิวเลยนะก่อนโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ ลูกนี้เป็นพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงครับจากสวนจันทวิสูตรนะครับ ไหนลองหมูลองเฉาะดูโลเท่าไหร่ ต้องบอกว่าผมค่อนข้างจะ secret นะผมไม่ได้ secret เรื่องราคานะแต่ต้องบอกว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะก็ส่งให้ คุณลุงมาหลัดแก้วบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์ที่หลัง คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์ที่หลังผมก็เลยเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ยผมพูดจริงๆนะคุณแชมป์เดี๋ยวถ้าคุณสนใจคุณต้องไปถามคุณรัฐเอานะ ไปทำไปที่เพจของสั่งซื้อผลไม้สวนจันทวิสูตรดูนะครับแต่ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ย พอดีวันก่อนหน้านี้ผมเอาพันธุ์ทุเรียนไปให้คุณลุงประหลัดแก้วด้วยนะแล้วก็ไปคุยกันนะครับ ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องราคาลูกเลยนะเอามากินก่อนเลยนะเดี๋ยวจ่ายที่หลังได้ <laughs> จ่ายที่หลังได้ นะครับ เลยไม่รู้เขาขายเท่าไหร่นะปีนี้นะครับ เขาบอกว่าสวัสดีครับคุณครูหมูแห่ง9,000ทุเรียนครับชมอยู่ที่นนท์นะครับ สวัสดีลุงหมูพอสวัสดีนิดนึงอันนี้มา
ครับ สวัสดีครับ
คุณธีรเดชนะครับผม หมูเป็นไงบ้างครับจากลูกนี้ที่เราชำแหละแล้ว
ก็มันยังหามครับมันก็แก่ยากครับ
มันยังห่างก็ยังแกะยากนิดนึงนะครับ
มันก็ยังมันฉีกไม่ออกครับ ต้องชำแหละภูแล้ว
ลุงหมูบอกฉีกไม่ออกต้องชำแหละภูต้องเล็งก่อนนะ ลูกนี้ถือว่าน่าจะปอกง่ายกว่าลูกที่แล้วมานะครับ อีสานปลูกได้ไหมปลูกได้ครับพันธุ์นี้ผมพูดเลยสบาย สายพันธุ์มูซังคิงนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ ถ้าพูดถึงลักษณะพันธุ์นะทนกับหมอนเยอะครับ ทนกับหมอนเยอะแต่ไม่ได้บอกว่าจะ ทนแรงนะเป็นทุเรียนต้องเป็นปลูกทุเรียนคุณต้องเข้าใจนะครับว่าต้องรดน้ำนะ รดน้ำเยอะนะครับ แต่ปลูกได้ครับผม ทนด้วย ทนด้วยครับ ช่วงนี้เพื่อนสมาชิกมาที่สวนเยอะนะครับเพื่อ สั่งซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงไปปลูกนะครับ เยอะมากเยอะมากนะครับ รุ่นโตๆก็โอ้โหรุ่นโตๆก็ไปเยอะนะครับรุ่นโตไปเยอะรุ่นเล็กก็ไปเยอะครับ
ทำไม่ใช่น้อยมาเยอะ
ไปเยอะไปปรุงหมูบอกไม่ใช่น้อยอ่ะเยอะ
ขยายต้นใหญ่ไว้
อายุปลูกได้ผลใช้เวลากี่ปีเขาเคลมมาที่ประมาณ5ปีครับปลูกต้นเล็กๆเคลมอยู่ที่5ปีอย่างเก่งก็4ปีนะจากที่ดูที่ แปลงของบริษัทที่เขาปลูกกันนะครับก็ประมาณนั้นแหละ แต่ปลูกต้นใหญ่หน่อยคุณก็เซฟเวลาหน่อยเนาะ
ไม่ดี ใช้ได้
อยากกินครับ ปลูกไว้ ยังไม่สุกยังไม่มีลูกอ๋อรอครับ นี่โอ้แต่มีแต่ละคนคอมเมนต์มานะผมมูซังคิงปลูกอยู่ดอนครับกำลังโต จัดไปเลยครับ
จัดไปเลยปลูกที่ไหนก็ได้ครับ
ตอนนี้ต้นมีขายอยู่หรือเปล่าต้นมีขายครับคุณกสิดิตต้นมีขายอยู่แล้วครับ แต่ก็ต้องแข่งกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะเพราะว่าก็ผมใช้คำว่ามูซังคิงปีนี้ฮอตนะ ปีที่แล้วผมบอกข้อมูล ที่ผมรู้มานิดนึงนะปีที่แล้วมูซังคิงลงซื้อโล300นะ ตอนนั้นหมอนก็อยู่ประมาณสัก160เนาะ
อืม
160นะปีที่แล้วเนี่ย ผมเอาราคาแบบดีๆเลยนะ แต่มูซังคิงเขาขายลงซื้อโล300นะแล้วคุณดูว่าหมอนตัวกระดมเอาเงี้ยกระดมปีกับหมอนปีเนี้ยโล200มูซังคิงจะขยับราคาลงเท่าไหร่ จ <laughs> ริงๆ
อ่ะดูเนื้อกันก่อน
ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อนะครับนี่ให้หยุดนิดนึง เน่เงาเงากระเด็นกระเด็น นี่มาให้ดู นี่สวยเลยผมบอกเลยสวยเลย เงาฟิ้งเลยนะครับโอ้โหเป็นรูเลยนะครับเมื่อกี้จิ้มลงไป ลุงหมูขอดูพูนี้นิดนึงครับ ดูเนาะ สีเข้มนะ
แค่ไม่เป็นไร
สีเข้มนะผมคุณดูสีเอาแล้วกันนะคงไม่ต้องพูดถึงอะไรบ้างแหละดูสีมันเข้มขนาดนี้เลยอะ รสชาติเนี่ยเรากินเคยกินของจันทวิสูตรอยู่แล้วนะครับว่า
รสชาติดีครับมูซังคิง
ทางสวนจันทวิสูตรเนี่ยเขาโอ้โหเขาเติมดีนักแหละเข้มดีนักแหละผมบอกได้เลย ให้ดูเนื้อชัดๆกับคนที่สนใจปลูกพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงนะครับ คุณบอกว่า คุณวุฒิโรจน์ใช่ไหมครับบอกต้นแข็งแรงโตไวครับเนี่ยมีคน confirm มาเยอะนะช่วงนี้นะ ผมใช้คำว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านเนี่ยตอนนี้ปลูกมูซังคิงกันเยอะมากนะอุ้ย
เนี่ยปีนี้เป็นงี้แหละ
ลุงหมูรู้ไหมว่าตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ไม่ทาย 300กว่า
โอ้โหแป๊บเดียวนะ
300กว่าวันนี้300กว่า
อ่าใกล้หมดแล้วหมดแล้วครับเนี่ย
แน่นอนครับนี่มูซังคิงนะก็มีทั้งหมด
มีสี่ภูครับ
1 2 3 4
สี่ภู
ใช้บอกว่ากลิ่นก็ยังไม่ออกนะเพราะออกคำห้าม
ยังไม่มีกลิ่นครับมันสุกไม่หามครับ
ยังไม่มีกลิ่นนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทุเรียนตัดนะ
มันทุเรียนตัด
เป็นทุเรียนตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสิ่งที่เราจะกินกันเมื่อคืนนี้เราผมเคยบอกทุกท่านแล้วถ้าเป็นมูซังคิงตัดเนี่ยมันจะไม่ขม
ไม่ทุเรียนหล่น อันนี้มันจะเป็นแบบว่าออกนอกนุ่มในนะฮะมันคือสุกจะไม่มีกลิ่นทานอร่อยฮะ
สุกยังไม่มีกลิ่นกรอบนะ
มันในเม็ดเดียวมีทั้งกรอบทั้งนิ่มครับ
มาดูกันระยะนี้
เนี่ยนะ เรียกทุเรียนสุกหามครับกรอบนอกนุ่มใน
ใครที่แบบ เคยได้ข้อมูลว่ามูซันคิงเนี่ยต้องกินสุกจริงๆเนี่ยก็
ถ้าตัดเปอร์เซ็นต์แบบเขานี่นะฮะกินไงก็ได้ครับกินดิบก็ได้ครับอร่อย
ลุงหมูบอกว่าถ้าตัดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยจะกินดิบก็อร่อย
อร่อยครับเนี่ย
แบบว่าแก่จัดแต่ยังไม่สุกก็ได้
ใช่เนี่ยมันแก่จัดครับเนื้อเข้มปึ๊ดเลยฮะ
นะ เนื้อแค่เปื้อนเลยดูดิโห
แล้วเนี่ยเรากินรสชาติเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเนี่ยอร่อยมากครับ
อยากได้ต้นทองลาบูเอาไว้แข่งกับมูซังคิง
<laughs>
คุณวันชัย LINE ไปที่ LINE ไปที่ของร้านครับแล้วก็ลงชื่อไว้ ผมบอกเลยนะครับว่าทองลาบูตอนนี้ สีหน้าอะไรนะหน้ากระดาษ A4 2 แผ่นอะ จ <laughs> ริงลงชื่อไว้กันอะ ตอนนี้เจ้าของพันธุ์ทุเรียนทองลาบูดูไลฟ์อยู่ด้วยนะครับพี่สุวรรณเนี่ยนะครับ
ต่อ
<laughs> เดี๋ยว รอรอบที่จะต้องลงไปที่ยะหาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปนำต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบูจากพี่สุวรรณมาเพื่อเอามาจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเราเป็น ตัวแทนจำหน่ายกับของพี่สุวรรณโดยตรงนะครับ ก็จะได้ต้นพันธุ์ original เลยนะครับช่วงนี้พี่สุวรรณอัปเดตต้นทั้งต้นทั้งดอกให้ผมบ่อยมากนะครับผมแบบดูผมติดตามตลอดเลยทองลาบูเนี่ยนะครับเพราะว่าปีนี้จะเอาทองลาบูมากินเยอะๆหน่อยนะ
เดี๋ยวได้ดูของแยะ
เพราะว่า ทองลาบูนะครับก็ผมประมาณว่าเดี๋ยวจะให้พรรคพวก ก็บอกว่าพี่สุวรรณขอลูกเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ คนที่อยู่ในวงการทุเรียนได้ชิมกันหลายๆท่านเดี๋ยวจะได้แบบ confirm กันนะครับ ว่ามันเจ๋งโคตรๆเลยแหละทองลาบูเนี่ยนะครับ ปลูกที่หนองคาย6 เดือนแล้วครับเป็นไงบ้างครับคุณวิษณุ ผมว่ามันทนนะมันทนนะ
อันนี้ลองดูไอ้มูซังคิงมีทนมาก
ทนนะครับ
หมดแล้วครับลูกมันนิดเดียวครับลูกแค่โลเศษๆนิด
หมดแล้วนะ ถ้ามีหมอนมาวางเทียบเนี่ยอันนี้เข้มกว่าเยอะ
เข้มไปแยะครับเข้มมาหมอนแยะเนื้อมันจะเหลืองอร่อย
ถ้ามีหมอนมาวางเทียบเนี่ยอันนี้เข้มกว่าเยอะ
เนื้อมันจะเหลืองมันจะเหลืองอร่อยนี่ครับเห็นไหมฮะ เนื้อดีมากครับเนี่ยมูซังคิงถ้าเป็นภาคตะวันออกอ่ะให้คุณเอาไว้งอมจนตูดแตกจนเปลือกเน่าเนื้อก็ไม่เสียเนื้อดีมาก
มันแห้งเนอะ
เนื้อมันแห้ง
เนื้อมันแห้งนะครับอ่ะลุงหมูชิมกับผมเลย เอาผมเอานี้ผมมาดิเนี่ยผมเอานี้ครับนิ่มหน่อยๆนะนี่ผมจะไปทุกท่านดูนะอันนี้คือระย
อัน นั้น ความเม็ดนิดแล้วก็มีความกรอบในนี้อันนี้
ะมูซันคิงที่เรากินวันนี้
อันนี้ถ้าดูฮะเม็ดมันนิดเดียวครับมันมีแต่เนื้อ
ดูเม็ดดูเม็ด
เนี่ยดูเม็ดเนี่ยฮะ
โอ
เนี่ยเม็ด้นิดเดียวแค่นี้แบนแต่อะไรเนี่ย
เม็ดแบนเม็ดแบน
เม็ด
เม็ดรีบ
แล้วก็เม็ดลีบครับ
เม็ดรีบ
นะฮะ
แต่เนื้อคุณรู้สึกถึงความเหนียวนะที่นี่ขนาดยังไม่สุกจัดนะ
นี่ขนาดอันนี้ก่อนต้องรอยังไม่มีกลิ่นออกนะยังไม่มีกลิ่นทุเรียนออกนะฮะ
ครับ
เป็นไงมั่งเหนียวนึบเลยนะเนื้อมัน
เนี่ยนะนี่ขนาดว่ายังสุกไม่จัดนะยังโอ้โหดูคุณดูมีดคุณลุงหมูดูให้ดูมีด
ติดมีดเลยฮะเนี่ยเนื้อมัน
คุณหนูให้ดูคุณดูนะว่าเหนียวไม่เหนียวคุณดูมีด
ละเอียดเนื้อมันเนียนเนื้อมันเหนียวดูครับโอ้โหเหนียวหนึบเลย
เหนียวเนืบจริงๆเหนียวเนืบจริงๆดูดิ
ดูนะดูเนื้อ
นี่ขนาดว่าระยะนี้นะ
โอ้
ถ้าสุกไปกว่านี้ก็เหนียวเหนียวมาก
นี่ครับ ลูกแรกนะที่ลุงหมูได้ทานมูซังคิงนะฮะ
ปี64
ปี64นะครับ <laughs> ไม่ได้หาทานง่ายครับพันธุ์นี้เพราะมันยังเพิ่งจะเริ่มมีลูกกันปีนี้แล้วก็จะหนาตาหน่อย
ต่อ จะหนาตาหน่อยแต่ผมเล่าว่าก็ไปลงหมดนะ
ไปลงหมดฮะ
<laughs>
เราจะได้หาทานยากครับมันจะออกไปลงไปนอกหมดฮะ
หาทานยาก ครับผม อายุ1 ปีลำต้นใหญ่สูงไม่น้อยกว่า 1.5 เมตรครับพื้นที่ตะวันออกครับ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เจ๋งเลยครับคุณแสงดาวบอกน่ากินค่ะโอ้น่ากินอยู่แล้วครับผมบอกได้เลย เป็นไงบ้างครับลุงหมู
เหนียวสุดๆนี่มันเหนียวสุดๆไม่มีรสขมครับ
เหนียวสุดๆขมไหมขมไหม ไม่มีขมนะครับถ้าเป็นมูซันคิงระยะตัดเนี่ยอย่างที่คนไทยบ้านเรากินเนี่ย
ไม่มีครับ โอ้โหเนื้อมันเหนียวมากครับอร่อยมาก
ผมพูดเลยผมถือเดี๋ยวผมยังไม่ได้กินเลยนะผมถืออย่างเดียวเลยผมยังไม่ได้กินเลยนะ
โอ้โหอะไร หาความเหนียวอะไรยังมาเทียบหน่อยเนี่ยยังไม่กินเลยเนี่ย
ผมกินเลย
เนึบเลย
โอ้ยเหนียว ผมพูดนิดนึงนะ
เนื้อมันละเอียดเนื้อมันเหนียวจริงๆครับ
นี่ระยะสุกห่ามที่แบบกรอบนอกนุ่มในนะ
กับน้ำมันไหนครับ
กินแบบคนไทยกินเลยนะ แต่ตัดแก่นะ
นี่ครับตัดประสบก็คือ
คุณอยากเข้มดุดันกว่านี้คุณรอให้สุกนิ่มกว่านี้
ตกมีดมันจะใหญ่
แต่นี่คือระยะที่เราอยากจะตัดให้ทุกท่านได้เห็นให้ประจักษ์ อยากจะตัดระยะนี้ให้ประจักษ์ว่าเฮ้ยมูซังคิงกินระยะนี้มันก็อร่อยนะ
อร่อยมากครับ
กินระยะนี้มันก็อร่อยนะ
นี่ครับ
แล้วก็เป็นระยะที่
ตัดเป็นชิ้นๆทาน
เป็นระยะที่คนไทยชื่นชอบคือ ไว้กันที่ตัดแก่นะครับแล้วก็ตัดระยะเนี้ย
อร่อยจริงๆครับ
ยังไม่มีกลิ่น
ส มคำล่ำสมคำล่ำลือเขาเลยครับ
โคตรฟินอ่ะ
อร่อยมากๆขอบคุณมากนะครับคุณบาทเจ้าครับที่เอา ให้มูซังคิง ตัดมูซังคิงให้ลุงหมู มารีวิวแล้วมารับประทานแล้วมาออกสื่อด้วยกัน ไม่ผิดหวังครับ คนตัดเปอร์เซ็นต์เยี่ยมมากครับ
ถึงแล้วแหละ ถึงแล้วแหละ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมครับ
เยี่ยมเลย คือสิ่งที่รู้อยู่แล้วนะครับที่ทุกคนที่เคยกินกับมูซังคิงเนี่ยทุกคนก็จะพูดแล้วว่ามันเหนียว ลูกนี้เนี่ยผมใช้คำว่าเหนียวแบบระยะสุกห่ามเนี่ยคือสุกมีไม่มีกลิ่นแต่มันสุกนิ่มๆแล้วเนี่ยคุณดูมีดแล้วกันเนาะลุงหมูชูมีดนิดนึงดิ
มีติดเนี่ยมีติดเนื้อทุเรียนเลยครับ
เหนียวไม่เหนียวดูมีดติดเลย คือวัดด้วยความเหนียวเลยนะครับเนี่ยคุณหมูพายดูนิดนึงครับ
นี่อันตัวนี้จะกรอบนอกนุ่มในฮะตัวนี้
เนี่ยนะเห็นไหม
นี่ครับเม็ดติดเดียวครับเม็ดบางๆนี่ครับเนื้อเนี่ย
ดูดิ โอ้โหดู
นี่ฮะเม็ดบางๆเม็ดแค่นี้เอง
เนื้อเนี่ยเนื้อเข้มนะ
จะไม่มีเม็ดใหญ่เม็ดคือทำพันธุ์ไม่ได้เลยฮะไปปลูกทำพันธุ์ไม่ได้
<laughs> เม็ดนี้
ข้างในก็เป็นน้ำมัน
ใครจะเอาเม็ดเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องคิดหนักเลยนะ
เม็ดเล็ก นี่ฮะ
<laughs> ดูดิโอ้โห
ดีมากอันนี้ยิ่งอร่อยนะฮะอันนี้กรอบนอกนุ่มในยิ่งโอ้สุดยอด
นี่คือระยะที่ผมใช้คำว่าคนไทยหลายๆคนที่กินนะครับว่าเอ้ย
เนี่ยฮะ มีความกรอบความนุ่มโอ้โหสุดจะบรรยายครับ ทั้งกรอบความนุ่มอร่อยจริงๆ
อยากเข้มกว่านี้
แต่ให้เนื้อต้องให้สุกนิ่มให้มีกลิ่นหอมครับโอ้เข้มข้นเลย
ถ้าคุณอยากเข้มกว่านี้คุณก็แค่รอแค่นั้นเอง
ลอยสองคืนครับ
รอ2 คืนนะครับ
ลูกนี้ลอยสองคืน จะเนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ความหวานเข้มข้น
จะดุกว่านี้
ลูกอันนี้ครับ
จะดุกว่านี้ แต่ครั้งนี้เราแกะเพื่อให้เป็นความรู้นะ ว่าเอ้ยทุเรียนตัดแก่เอ้ยตัดเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุเรียนตัดแก่ มันจะไม่ขม ที่คนบอกว่ากินมูแล้วขมเนี่ยหมายความว่ามันต้องหล่นจริงๆอะสุกแล้วหล่นมันถึงจะขม
หล่นมันหล่น
มันก็จะติดขม
หน้ามันหล่นจนงอมนะคือว่าตรงแตกนะฮะถ้ามี
มันก็จะขม
อาจจะมีนะแต่ที่ลุงหมูเอามารีวิวนะ
แต่
งอเป็นตัวตูดแต่ก็ไม่ขมนะของภาคตะวันออกมันจะไม่มีรสขมฮะ
ครับเพราะเราเป็นทุเรียนตัดเปอร์เซ็นต์นะเนาะ
จะไม่มีทุเรียนจะไม่มีรสขมครับ
ถ้าเป็นตัดเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ติดขมนะครับอันนี้พูดตรงๆนะกินตรงนี้ก็ยังไม่ติดขมนะ
นี่เลยครับอร่อย
แล้วก็ ระยะนี้ก็คือระยะที่ยังไม่มีกลิ่น นะครับแต่กรอบๆนุ่มๆและคือแก่แล้วอ่ะสุกแล้วแหละ ผมใช้คำว่าคนไทยหลายคนชอบนะระยะเนี้ย ผมใช้คำว่าคนไทยหลายคนชอบระยะนี้นะ แล้วก็ถ้าคุณใครที่ชอบแบบเข้มอยากจะให้มันเข้มเข้าไปอีกเนี่ย คุณแค่รอมันกลิ่นออกสุกหอมเนี่ย
เพราะปลูกแล้วกลิ่นจะออกหอมปุ้งแหละนั่นแหละครับแค่มีดจิ้มไปหน่อยเดียวก็ออกแล้วครับงัดออก
คุณไม่ต้องพูดถึงเลย อันนั้นน่ะ ระเบิดเลยอ่ะ
<laughs> งัดออกแล้วไอ้นั้นอันนั้นอร่อยจะออกมารสชาติเข้มข้นมาก
เข้มข้นมากเพราะฉะนั้นนี่คือเราแกะให้ความรู้เลย นะครับ อร่อยไหมเหมือนพันธุ์อะไรโอ้โหพูดมูซังคิงเหมือนพันธุ์อะไรเลยเหรอพูดยากมากเลยนะพูดยากมากเลยนะ คือถ้าคุณกินสุกเข้มแบบระยะที่แบบกลิ่นหอมออกเนี่ยมันดุกว่าชะนีอ่ะ
ดูป่าเลยฮะ
มันดุกว่าชะนีเยอะนะถ้าคุณกินระยะที่มันพีคของเขาอ่ะคือแบบมันกินแล้วแบบขั้นขวาอะไรเงี้ย
อืม
ดุดันเลยอ่ะอันนี้คือมูซันคิงทำได้นะแต่ระยะนี้เนี่ยความดุดันมันจะลดลงเพราะว่าเราจะแกะให้ดูว่าระยะที่คนไทยนิยมกินมันกินได้ไหม แล้วผมบอกเลยครับว่ามันอร่อย นะครับ
เดี๋ยวให้หน้าหลังกล้องฮะเนี่ยกล้องชอบ
เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถึงจะอร่อยครับลุงหมู
80% ขึ้นไปครับ
80% ขึ้นไปครับผมนะครับ
80% 89ยิ่งได้90หรือ 100% ร่วงตบยิ่งอร่อย
ยังลงโต๊ะแบบสุกเด็ดปิงเลยจัดๆเลยอ่ะอันนั้นน่ะแน่นอนไม่จะพัน
แต่จะต่ำจาก80นะถ้าต่ำ 80% จะไม่ได้เรื่องเลยฮะ
อันนี้คือ80ไปเลยนะ
อันนี้ก็ของเขาเนี่ยอันนี้ก็อยู่80 ฝาเกือบ 90% เนี่ย
แอดมินบอกว่าจองไว้10 โลรอติดตาม เดี๋ยวจะมีอีกก็คือ
<laughs>
ปีนี้ของจากสวนของคุณรัฐของคุณลุงปากแก้ว
อันนี้เราทานหามให้ดูนะฮะเดี๋ยวชุดหน้าจะทานสุกเต็มที่ให้ดู
ก็คือจะกินให้ดูทุกระยะเลยอะว่าง่ายดีกว่า20
ระยะ
กิโลจะได้กี่ลูกเนี่ยเดี๋ยวคิดก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเจ็บไว้หลายๆ โอเคทุกท่านที่สนใจปลูกมูซันคิงนะครับ ผมบอกเลยว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีต้นพันธุ์อยู่นะตอนนี้นะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่หน้าสวนมีหลายราคา นะครับแล้วก็ถ้าสั่งซื้อลงกล่องเนี่ยแบบสั่งถ้าคุณจะลงกล่องนะผมมีรุ่น300แต่ถ้าคุณมาซื้อเองหน้าสวนผมมีหลายราคานะครับที่ถูกกว่า300มีแต่นั้นต้องซื้อหน้าสวนหรือกงไปรษณีย์หรือรถเช่าแต่ถ้าเป็นรุ่นลงกล่องมันจะมีราคาเดียวครับ แล้วก็รวมค่าส่งนะครับแบบนี้ก็คือมีค่าจะส่งเพิ่ม สวยๆอย่างนี้แหละแล้วก็ผมใช้คำเลยว่าลุงหมูตุ้ยพันไม้เรากินมูซันคิงมาเยอะมากนะครับ ทุกภาคแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเราค่อนข้างที่จะ รู้รสชาติที่แท้จริงแล้วนะเพราะว่า
รู้แล้ว
มูซันคิงเนี่ยเรากินตัวพีคหมดเลย แล้วส่วนดังๆหมดเลยแล้วก็ดูเลยว่าระยะนี้ของภาคนี้เป็นยังไงของตะวันออกเป็นไงภาคใต้เป็นยังไงของประเทศเพื่อนบ้านเป็นยังไงเคยกินของเพื่อนบ้านด้วยนะของมาเลเคยกินมาแล้วนะครับ import เข้ามาเลยนะแต่ช่วงนั้นก็ดุดันนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าใช้เวลาเดินทางมานิดนึงนะ กินมาหมดแล้วครับกินกันแหลกลานหมดนะครับปีที่แล้วนี่กินทุเรียนนับเป็นเงินไม่นับไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะ เป็นหลักแสนนะกินทุเรียนอย่างเดียว เราลุงหมูต้นไม้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้และสนใจพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงคุณซื้อไปปลูกได้เลยเดี๋ยวคุณสนใจลูก ผมแนะนำว่าคุณเข้าไปในกลุ่มของ สวนจันทวิสูตรนะครับแล้วก็ผมใช้คำว่าคุณต้องไปแย่งชิงกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเขาหลายหมื่นท่าน ที่เรียกว่าเปิดจอง ไม่ถึง5ไม่ถึงนาที2นาที3นาทีเนี่ยเต็มผมพูดจริงๆ ปุ๊บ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 จนแบบโหผมเห็นแล้วผมตกใจเลยว่า จันทวิสูตรนะครับทางคุณรัฐเนี่ยมีแฟนคลับที่สั่งซื้อต้นพันธุ์สั่งกินลูกเขาเนี่ยเยอะมากนะไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็แล้วแต่แหละนะครับ คุณธงบอกว่าสวัสดีครับลุงหมูกำแพงเพชรชัดเจนครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
คุณมนัสบอกว่าหมอนทองกับมูซันคิงอันไหนรสชาติเดียวกันถ้าวัดคุยรสชาติเนี่ยผมไม่อิงรสชาตินะแต่ถ้าพูดว่าลักษณะอันไหนเข้มกว่ากันผมบอกได้
อืม
หมอนทองมูเข้มกว่าแต่ถ้าบอกว่าอันไหนเนื้อมากกว่าหมอนเนื้อมากกว่า แต่ถ้าคุณบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากันเนี่ย มันเหมือนรสนิยมละเราจะไม่คุยเรื่องรสนิยมของแต่ละท่านละนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การกินของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ผมก็รู้หมูทุกตอบทุกครั้งว่าเราตอบให้ไม่ได้หรอกนะว่าอันไหนอร่อยกว่ากันถ้าบอกคนชอบกินหมอน อีกคนชอบกินชะนี นะครับแล้วบอกว่าเอ้ยผมไม่ชอบกินหมอนผมก็ชอบกินชะนีเอาอีกคนบอกผมชอบกินหมอนแต่ชะนีผมไม่ชอบเลยมันเข้มไป อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคนชอบกินชะนี แต่เราไปกินมูซันคิงระยะพีคเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณกินการ์ดมากแต่ถ้าคุณกินหมอน นะครับแล้วคุณกินมูซันคิงในระยะนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะชื่นชอบ นะครับคุณจะชื่นชอบเลยนะครับผม
แต่มีกินมูซังคิงระยะกรอบนอกนุ่มในเนี่ยหมอนจะเข้มข้นกว่า บอกว่าเลยหมอนรสชาติจะเข้มกว่า
แต่ถ้าไปกินตัวพีคตอนระยะพีคของมูนะผมพูดเลยว่าโหสุดๆลุงหมูฝากสรุปนิดนึงครับผม
ครับสนใจก็ มาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ได้นะครับสนใจก็มีเบอร์โทรอยู่3เบอร์โทรมาติดต่อได้ครับเบอร์แรกก็จะเป็นเบอร์ 0817614575 นะครับเบอร์ที่2ก็ 0817612401 ครับเบอร์ที่3ก็ 089-939-2635 ครับ3 เบอร์นี้ครับติดต่อมาได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผม ก็ไปลองติดต่อดูนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่สนใจอยากจะปลูกมูซันคิงหรือปลูกไปแล้วแล้วก็จะมองดูว่าทิศทางของมูซันคิงเป็นยังไงบ้างผมบอกเลยนะ ทางท่าตะวันออกนะลูกค้าผมเยอะมากที่ซื้อต้นไปปลูกอะ เยอะมากนะครับแล้วก็ทั่วประเทศเอาแค่ภาคตะวันออกแค่แบบระยองจันทร์ตราดเนี่ยที่เข้ามาที่สวนซื้อเนี่ย เยอะโคตรๆเลยนะผมพูดจริง <laughs> เยอะโคตรเพราะฉะนั้นกระแสการปลูกทุเรียนมูซังคิงในประเทศไทยเนี่ยผมใช้คำว่าก็ปีนี้ดุดันมากครับผม นี่ครับ ใครสนใจก็ เมื่อกี้ครับเดี๋ยวมีข้อมูลไปให้นะครับเพื่อสั่งซื้อต้นพันธุ์นะครับกับลูกคุณก็ไปสั่งทางสวนจันทวิสูตรได้เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์ในคืนนี้ครับผม record วันนิดนึง ที่โทรศัพท์นะครับ26 เดือน 3 2 ทุ่มและตอนจบนะครับลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับติดตามครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ